Póntelo en la cara, guay.
เตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมยิงปลาภาค4ของค่ายวามาอีกเช่นเคยมาจะเจอกับน้องเอวาในทุกๆวันนะจ๊ะ วันนี้น้องเอวาพกทุนมาที่ 3,000 บาทหรือ 3 ใบเทานั่นเองนะจ๊ะพี่ๆมาลุ้นกันซิวันนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุนกลับไปนะ เดินเบ็ด20เหมือนเดิมโอ้โหดอกเมื่อกี้ลุ้นเหลือเกินว่าจะเป็นของใคร โอ้โหทีนี้รู้หรือยังของใครคุณพี่เบ็ดร้อยมาโหดเหลือเกิน โอ้โหมาโหดมาเหนือเสี่ยงชิบหายเลยวันนี้เราเอ้ยเอาวะเบ็ด20ยังได้กับเพื่อนอยู่นะทุกคน300เปิดแรก เอาวะ สู้กับเกมไม่พอสู้กับเพื่อนอย่างทุกคนเฮ้ยทำเป็นเล่นเปิดที่2มาแจ็คพอตเข้าเฉยเลยทุกคน เบ็ด20ก็เอาเรื่องนะจังหวะนี้เลยทุกคน ถ้าเจอคู่แข่งแบบนี้เพื่อนร่วมทีมแบบนี้ใครไวคนนั้นได้โอ้โหแจ็คพอตเข้ามา124 บาทไม่เข้าจะดีกว่านะถ้าเข้ามาแบบนี้เข้ามาทำไม เอ้ยมาอีกว่ะทุกคนเรื่อยๆเรื่อยๆ300แจ็คพอตไม่เข้ายังจะสวยกว่าอีกนะแจ็คพอตเข้ามาน้อยเหลือเกินทุกคนเอ๋ย เอาละเอาละทุกคนกำไร400แล้วนะตอนนี้ถ้ามันเข้าเรื่อยๆนะทุกคนยังไงมันก็ได้แต่ถ้ามันนานๆทีเข้าไม่รอดบอกเลย โอ้โห คุณพี่เบ็ดร้อยไม่พอใช้ปืนไฟฟ้าอีกโหดเกินไปแล้ว โอ้โหใจดีกับเพื่อนท่านอื่นด้วยนะคะจังหวะนี้ เอาละทุกคนเกมค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยนะช่วงนี้เอาสิเธอใช้ฉันก็ใช้แหละจังหวะนี้ปืนไฟฟ้าลองดูนะทุกคนจะเข้าไหม พี่มังกรจ๋าอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งเงียบมาเรื่อยๆเร็วๆเอ้ยกำไร400เมื่อกี้จะหมดแล้วนะทุกคน โอ้โห เฮ้ยจะให้ขาดทุนให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ทำดีๆทำดีๆทำดีๆเอาดีๆเบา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  ไหลเป็นน้ำเลย ไหลเป็นน้ำเลยกับปืนไฟฟ้าจังหวะนี้ รู้เรื่อง อะไรครับเนี่ย มันต้องเข้าสิอุตส่าห์ใช้ปืนไฟฟ้าแล้วนะ โอ้โหทุกคนกลับไปใช้ปืนธรรมดาเถอะไม่ไหวปืนไฟฟ้าไหลเป็นน้ำเลยทุกคนค่ะไม่แนะนำนะไม่แนะนำไม่ทำตามนะทริคเมื่อกี้ไม่ดีไม่ work ทุกคน bet 20ปืนไฟฟ้าบทมันจะไม่แจกทุกคนเห็นไหมไหลเป็นน้ำเลยเครดิตเรา 3,000 ตอนนี้ลงทุนไปแล้ว500ตุยเย่เลยค่ะตุยเย่เลยจังหวะนี้ไม่รอดแน่ๆต้องตามทุนแล้วนะจังหวะนี้กำไรอย่าเพิ่งพูดเอาทุนก่อน โอ้โห ทำเป็นเล่น พี่มังกรเขียวตึงจัดเลยว่ะหลังๆทุกคน แรกๆมาดีหลังๆโอ้โหตึงเปี้ยเลย เอาละล่อเราจะพันแล้วนะทุกคน ล่อเราจะ 1,000 แล้วนะตอนนี้ทำเป็นเล่น เฮ้ย โดนแย่งปูอีกนะทุกคน อะไรครับเนี่ยหรือวันนี้จะไม่ใช่วันของเรา โอ้ทุกคนค่ะ ลาลอย ลาลอยลาลอยเลยนะจังหวะนี้ไม่มีแรงที่จะเดินหน้าต่อแล้วทุกคนค่ะ ขาดทุนจะ 1,000 แล้วอ่ะทุกคนคิดดูสิแป๊บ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 บอกแล้วถ้าเกมไม่เข้านะเจ็บหนักบอกเลยจริงๆ แต่ถ้าเกมเข้านะทุกคนมันเข้าเรื่อยๆอ่ะยังไงมันก็ได้แต่ถ้ามันทิ้งช่วงห่างแบบนี้ยังไงก็เจ็บหนักทุกคนค่ะ และจังหวะนี้น่าจะเปลี่ยนด่านหรือเปล่า เอาลุ้น ฉันว่าใช่ มาลุ้นในด่านต่อไปแล้วกันนะทุกคนว่าจะเจออะไรด่านที่2ของเราอาจจะได้กำไรในด่านที่2ก็เป็นได้แต่ก็ไม่อยากจะหวังมากหรอกเพราะตอนนี้ยังขาดทุนอยู่โอ้โห อ่ะด่านที่2ของเรานะเจอกับพี่ปูนาค่ะเกนั่นเองนะทุกคน มาดูซิด่านพี่ปูว่ายังไงเราจะได้กำไรไหมหรือจะเจ็บหนักกว่าเดิมนะทุกคนค่ะ ตามทุนก่อนตอนนี้โอ้โหไม่อยากจะไปต่อเลยแต่มันก็กำกำกึ่งกึ่งเอ้ยมาว่ะมาว่ะเท่าไหร่ โอ้โห500ทุกคนด่านพี่ปูนาเปิดแรกมาที่500 บาทนะจ๊ะถือว่าสวยถือว่าดีขอแบบนี้เรื่อยๆหน่อยได้ไหมเข้ายาวๆเรื่อยๆเลยอย่างนี้ทั้งวันยังได้นะจริงๆถ้าเจออย่างนี้อ่ะ แต่ถ้าเจอแบบด่านพี่มังกรเขียวไม่ไหวนะคะ เอามาอีกหน่อย โอ้โหไม่ใจของเรานะทุกคน มาหน่อยมาหน่อยอย่าเว้นช่วงห่างนานนะทุกคนนะ เอ้ยนิ่งเลยว่ะทุกคน ตอนนี้เราเปลี่ยนเป้าไปหาปูคอนไฟฟ้านะก็ยังไม่มาแล้วกลับมาหาพี่ปูนาเหมือนเดิมนะ เอ้ยสั่นรัวๆอย่างนี้ขอสักดอกหน่อยเถอะเฮ้ยโอ้โหทุกคนดูสิ ดูสิดวงคนมันจะไม่ได้ อยู่4คนเขาได้ไปแล้ว3คนส่วนเราเหรอถูกมองข้ามไปเลยจ้ะ โอ้โห เกินไปมากทุกคนค่ะ อ่ะ ดูซิเท่าไหร่300บาทนะจ๊ะ เสียงก็จะแผ่วเบาลงนะทุกคนไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงไปต่อแล้วทุกคนค่ะ คิดว่าจะดีคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่ โอ้เอาซะเอาให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มเอาให้พอ แต่เราก็สู้นะสู้จริงๆสู้สุดๆไปเลยเนี่ยรู้ว่าขาดทุนแต่ก็ยังไม่หยุดยังไม่พอนะนี่แหละ ดูไว้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะไม่ต้องมาทำตามนะคะทุกคน เอาจริงๆเราควรจะพอตั้งแต่ที่มัน ขาดทุนอยู่500ไม่ถึงหลักพันตอนนี้ก็ถลำลึกมาแบบว่าขาดทุนแบบช่ำๆเลยวันนี้ทุกคน นี่ ใส่เบท50เลย เอาลองดูสิเป็นยังไงล่ะหัวร้อนละไงเหนื่อยละกูเหนื่อยละ เอาให้มันหมดไปเลยไง ลองดูเบท50จะเป็นยังไง เอาเล่นให้เด็กมันดู ได้ก็ได้เสียก็เสียไป ยอมรับในสิ่งที่เราเลือกนะทุกคนไม่โวยวายไม่อะไรทั้งนั้นเราเป็นคนเลือกเองอะไรเองก็ตามนั้นเลย อ่ะดูน้องปูคอมไฟฟ้านะทุกคนเป็น50เราจะได้มาเท่าไหร่795 บาทนะจ๊ะไม่แย่ก็ถือว่า โอเคอยู่แต่น่าจะไม่ไปต่อแล้วพอดีกว่าเนาะคุณพี่ค่ะก็ตามที่เห็นนะจ๊ะขาดทุนอีกเช่นเคยวันนี้เกมตึงเหลือเกินเอาไว้ในวันพรุ่งนี้แล้วกันเราค่อยมาตามเอาทุนและกำไรของเราต่อสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า